ค่ะไปต่อกันที่โฆษกพรรคเพื่อไทยก็ได้เรียกร้องนะคะตำรวจให้ถอนประกันตัวแกนนำกลุ่มพันธมิตรพร้อมเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะให้ลาออกจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขณะเดียวกันก็เห็นนะคะว่าศาลรัฐธรรมนูญก้าวก่ายฝ่ายนิติบัญญัตินะคะกรณีที่รับคำวินิจฉัยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยแถลงข่าวนะคะกรณีศาลรัฐธรรมนูญรับพิจารณาห้าคำร้องสสพรรคประชาธิปัตย์และพวกนะคะโดยศาลนัดไต่สวน หก มิถุนายนโดยเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ที่ระบุว่าต้องยื่นต่ออัยการสูงสุดให้พิจารณาก่อนที่จะมีความเห็นส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญซึ่งการกระทำดังกล่าวถือว่าผิดกฎหมายนะคะรวมทั้งเป็นการก้าวก่ายการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ ส่วนกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์จัดปราศรัยใหญ่ในช่วงของเย็นนี้นะคะที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครโฆษกพรรคเพื่อไทยเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังสำหรับพรรคการเมืองเก่าแก่อย่างพรรคประชาธิปัตย์นะคะโดยเฉพาะแกนนำของพรรคอย่างนายชวนหลีกภัยซึ่งเป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีที่อ้างตัวเองมาตลอดนะคะว่ายึดมั่นในระบบรัฐสภาแต่การจัดปราศัยใหญ่ในวันนี้กลับแสดงให้เห็นถึงวิธีการเล่นเกมการเมืองนอกสภาของพรรคประชาธิปัตย์ เจตนาสร้างความขัดแย้งให้เพิ่มขึ้นและมีเจตนาในการทำลายรัฐบาลอย่างชัดเจนตามที่นายสุเทพเทือกสุบรรณออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าจะล้มรัฐบาลโดยไม่คำนึงถึงวิธีการทั้งในและก็นอกสภาค่ะ
ที่อัปยศจริงๆคนส่งมาให้ผมนะครับ ว่าสสประชาธิปัตย์นี่คือสิ่งที่นายสุเทพก็อัปยศครับ บุกขึ้นไปบัลลังก์ฉุดประธานรัฐสภาขณะทำหน้าที่สสประชาธิปัตย์ ก็มีลักษณะ ที่แสดงพฤติกรรมน่าจะถอย ไปลากเก้าอี้ประธานสภาลงจากบัลลังก์ครับและยังให้สัมภาษณ์โฟนไปยังรูสกายนะครับ ช่วงคุ้นๆครับสีฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะมีเปิดคลิปไปดูรวมทั้งมีการเถื่อนต่อเนื่องครับในวันต่อมาครับ ปาเอกสารครับ ใส่ประธานสภา โดยสสประชาธิปัตย์อีกนะครับ ในยุคที่นายอภิสิทธิ์ เป็นหัวหน้าพรรคนายสุเทพน่าจะชี้นำ ของคนในพรรคนี้ เป็นพวกนิยมมักน่าจะนิยมความรุนแรงผมไม่แปลกใจครับตอนเป็นรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายสุเทพเทือกสุบรรณนายกและรองนายก บริหารราชการแผ่นดินผิดพลาด แล้วเกิดการสลายการชุมนุมคนตายไปเก้าสิบแปดศพ
ทั้งนี้โฆษกพรรคเพื่อไทยอ้างคำสัมภาษณ์ของนายพิชัยรัตนกุลอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่ให้สัมภาษณ์ออกรายการทาง Voice ที วี เกี่ยวกับกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์สร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในสภาโดยบอกว่าถ้าตนเองเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนี้จะออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำดังกล่าวโดยการขอโทษประชาชนซึ่งเรื่องดังกล่าวแสดงให้เห็นให้เห็นว่าแม้แต่อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะยังไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าวโดยโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะออกมาแสดงความรับผิดชอบออกมาแสดงความรับผิดชอบโดยการออกโดยการลาออกนะคะทางนี้เห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่พรรคเก่าแก่อย่างพรรคประชาธิปัตย์ปฏิบัติในหน้าที่ในสภาเช่นนี้ซึ่งถือว่าเป็นยุคที่ตกต่ำที่สุด